สวัสดีครับผมอยู่กับเก่ง PC Gamer ครับและนี่คือ FIFA Online 3 ของ Channel เก่ง PC Gamer นะครับหลังจากที่อันนี้เสียงห้องมันจะยังก้องๆนิดหนึ่งเพราะว่าห้องเรายังไม่เรียบร้อยดีแต่ว่าก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ผมก็เล่นไปได้สักระยะโดยที่ไม่เติมตังค์เลยนะก็จะทำ Full Limit ไปเรื่อยๆครับไม่รู้ว่าตีบวกคืออะไรยังไงแล้วก็ <laughs> นี่มูลค่าทีมผมแค่ อะไรวะเนี่ย33 ล้านครับ <laughs> ก็เดี๋ยวนะเข้าไปกันก่อนเลยแล้วกันมันจะเล่นได้ไหมเนี่ยยังไม่รู้เลยนะ โอ้ย ทำใจแล้วกันครับนี่ก็หวังว่าจะไม่กระตุกมากเท่าไหร่นะเดี๋ยวลองปั่นนิดนึง นี่ยิงปั่นก็เป็นใช้ได้โอเค อ๋อมูลค่าทีมตอนนี้50ใช่ไหม50 ล้าน โอเคผมก็เล่นอย่างอื่นไม่เป็นครับแต่ว่าเราไปดูทีมเราก่อนตอนนี้ เล่นเลยแล้วกันนะอะไรไม่มากหรอกทำอะไรไม่ค่อยเป็นก็มาลองเล่นดูเลยแล้วกันนี่ผมแรง1 ต่อ 1เนี่ยผมรู้จักแค่นี้นะ เปิดฉากมาก็หาคู่แข่งเลยครับนี่ A99 แล้วเนี่ยเลเวล15 เดี๋ยวดูทีมก่อนโอ้โหแผนที่เราใช้คือแผนนี้เลยเหรอ พวกนี้น่าจะหายเหนื่อยหมดแล้วนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าใครพร้อมเอ่ย โกดินไม่พร้อมเปลี่ยนโกดินเปลี่ยนตัวยังเปลี่ยนไม่เป็นเลยครับ โกดินเป็นกับใครวะเนี่ย โกดินก็เปลี่ยนกับกองหลังสิวารานก็น่าจะแทนได้นะ โอเคฟิลิปเป้หลุยเราเป็นเนมาไม่ไหวครับต้องเปลี่ยนครับ เรามีกองกลางอย่างใครคนหนึ่งที่เทพๆโอ้โหเอาโปโลดิเบล่าลงมาแทนเลยครับเนมา กองหน้าเป็น ก็นี่ก็น่าจะไหวนะ ของเขามีบวก5หมดเลยครับ จะรอดไหมเรา รอดไม่รอดก็ลองดูก่อนแล้วกันเลย16 วิ น่าจะสู้ได้นะ <laughs> ฝันไปหรือเปล่าเนี่ย ดูผมก็90นะแต่ว่าไม่ได้บวกนี่ครับมีบวก1คนหนึ่งครับกุสวะ โอเคท่านี้ก็น่าจะไหวนะ เซโกรามอสบวก10เลยเหรอ เท่านี้ดูก่อนแล้วกันครับปรับอะไรไม่เป็นก็แค่นี้ก่อน <laughs> ขอเสื้อขาวเถอะมาเอาเสื้ออื่นไป แล้วพี่ดีมากมันต้องอย่างนี้รู้งานรู้งาน ก็เขาเรียกว่าจะเล่นไปแล้วก็พากคู่ไปกับ2นักพากย์ ของประเทศด้วยนะครับอย่างคุณ อะไรเอ่ย <laughs> วีรศักดิ์ใช่ไหมกับคุณอดิศรนะครับก็ผมจะพากย์ไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยแล้วกันนะอันนี้เอาฮาอย่างเดียวนะครับ ไม่ซีเรียส แต่ว่าเน็ตผมช้าไม่รู้จะอันนี้ใช้เน็ตโทรศัพท์เล่นครับเพราะว่า เราเปลี่ยนสถานที่มันก็ต้องใช้เน็ตอีกที่หนึ่งนะครับถ้ามันกระตุกหรือว่าหยุดอย่างไรก็ต้องขออภัย
สวัสดีครับผมรีสอนพึ่งยาและคุณวีรศักดิ์เนนกัดร่วมบรรยายครับ
อันนี้ อย่าลืมชื่อผมด้วยครับ
เป็นเกมที่สนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากครับ
ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติเหมือนกันครับคุณวิศักดิ์ครับเป็นอย่างไรกันบ้างเกมนี้คิดว่าเก่ง PC Gamer จะโดนกี่ลูกครับ
การแข่งขันเพื่อแย่งแชมป์ในทุกวันนี้นั้นรุนแรงเหลือเกินนะครับแล้วแฟนๆของเรอัลมาดริดก็ยอมไม่ได้ที่เห็นพวกเขาล้มเหลวครับ
ไม่มีทางที่ผมจะยอมครับ
ใช่แล้วครับ สถิติและความยิ่งใหญ่ทำให้ทีมต้องประสบความสำเร็จในทุกๆปี
โอ้ดูเปิดสนามด้วยครับนี่ ไม่ต้องพูดกันเลยครับผมอาจจะโดนแน่เกมนี้ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับเราเล่นเอาฮาไว้ก่อนครับ
การวิพากษ์วิจารณ์สิ้นสุดลงแล้วนะครับตอนนี้เกมเริ่มแล้วครับ
มันจะกระตุกมากไหมเนี่ยเน็ตผมช้า
แล้วก็ส่งคืนอีกครั้งครับ
ใจเย็นครับใจเย็น
เอาปะทะแบบนี้เร็วเกินไปครับเป็นฟรีคิก
มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วครับ ก็ เปิดแม่นๆแล้วกันครับ วันเน็ตกระตุกจังเลย
ยานิด
รับแน่นไว้ก่อน
นั่นแหละครับบอลกลับไปหาเขาอีกแล้ว
มาแล้ว
เอาละครับอาจเป็นโอกาสสำหรับพวกเขาแล้ว
ตื่นเต้นมากโอ้ยยิงเลยเหรอโอ้โห
จังหวะนี้ซัดครับพัดได้ครับเซฟได้ครับเอาละครับลูกเตะมุมกำลังลอยเข้ามานี่จะเป็นการป้องกันของกองหลังพวกเขาจะทำยังไง
แม่เซฟกับไมเออร์ เกือบไปครับ เขาเปลี่ยนตัวยังไงวะเนี่ย ป้องกันลูกโหม่งได้ไหมเนี่ยโอเค
ซุปเปอร์เซฟเลยนะครับ
ไม่ได้ super save ครับแค่พุ่งรับเฉยๆเรื่อยๆครับเรื่อยๆ
นั่นแหละครับเขาได้บอลคืนอีกครั้งหนึ่ง เรอัลมาดริดจะต้องเจอกับอะไรบ้างนะครับผมเชื่อว่าเป็นงานที่เข็นครกขึ้นเขาครับ
นี่ พี่โดมาแล้ว
เป็นฟุตบอลที่น่าทึ่งครับและเขายิงประตูของเรอัลมาดริด
1-0 ครับโอ้โหเลวันดอฟสกี้ครับโอ้โหได้อย่างไรครับ ได้อย่างไรครับจังหวะนี้เลวันดอฟสกี้ครับ1-0ครับเอาทำไมคุณอดิศรกับคุณวิศักดิ์เงียบครับ อย่าเพิ่งเงียบสิครับ
เยี่ยมเหลือเกินครับเอาบอลลงครับแล้วจัดการยิงเบียดเสาครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
มุมนั้นผมว่ายิงยากมากเลยนะครับ
ผมเล่นด้วยความ
ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะยิงเข้าประตู
โอ้ขอบคุณที่ชมฮะ
ผลออกมาล่าสุด
รู้สึกดีอกดีใจ
1-0 ครับ ก็เป็นผู้เล่นที่สร้างสรรค์เกมครับดังนั้นต้องการบอลคืนกลับมาครับคุณต้องเข้าใจ
ครับครับผมรับทราบครับ
โรเบโตคาร์ลอสเอาละครับตอนนี้พวกเขาได้บอล
ขอบคุณที่โอ้โห เบสิกเขาดีมากครับ
เป็นจังหวะเปิดบอลแล้วนะครับ
แล้วก็รับแน่นๆไว้ก่อนครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
บางบอลไม่ได้ด้วย
ต้องมีคนไล่บอลครับและแนวรับต้องจัดระบบป้องกันให้ดีไม่งั้นยุ่งแน่ เลวันดอฟสกี้
ต่อบอลกัน
ฟิลิปเป้ลุยส์
เขาท่าแล้วเนี่ย
คืนบอลกลับไปครับ เป็นฟุตบอลที่ดีครับ เล่นกับเท้าอีกแล้วนะครับจากเท้าสู่เท้าครับ พวกเขาเล่นดีกว่าครับ แม่เข้าบอลได้สวยนะครับไม่ฟาวแล้วก็ได้บอลกลับมาโอ้โหมีโอกาสแล้ว
บางบอลไม่ได้
เลวันดอฟสกี้
เลวันดอฟสกี้ของเขา
ยิงแล้วครับจังหวะยิงติดบล็อกครับซัดจังหวะนี้ครับ
โอ้ โอ้ ล้ำหน้าครับ อ้าวถ้าอย่างนั้นมันติดบล็อกเมื่อกี้มันก็จังหวะซ้ำล้ำหน้านะครับเปิดไปอันนี้เน็ตโทรศัพท์นะครับมันเลยกระตุกกระตุกนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วย
โอกาสที่จะเก็บบอลนะครับแต่ว่าพวกเขาก็ปล่อยให้มันหลุดลอยไป
เมสซี่ เมสซี่
อัสปิลิเกวต้า
อย่าพลาดนะครับอย่าพลาดนะครับ
เอาละครับเพื่อนขึ้นมาประคองแล้ว
วางบอลดีมาก
เปาโล ดิบาล่า
โอเค
การเคลื่อนที่นั้นดีมากเลยครับ
บังไม่ได้
เลวันดอฟสกี้ ดูครับเขาอ่านเกมขาดครับเท้าเข้าไปสกัดจังหวะผ่านครับ
ใจเย็นครับเรา
เลวินคูซาวา
บอลเป็นรองเราต้องค่อยๆเล่นไป ฟิลิปเป้ลุยส์ให้ไปที่กูซาวะ
เพื่อนร่วมทีมพยายามหาคนช่วยครับ
คุณวิสอนอย่างเงียบครับคุณวิศักดิ์อย่างเงียบ
เขาจะทำอะไรครับนั่นเพื่อนร่วมทีมมาช่วยรอรับบอลเต็มไปหมดครับการผ่านบอลนี่ดูจะน้ำหนักไม่ดีครับพวกเขาน่าจะทำให้ดีกว่านี้ครับถ้าหวังที่จะชนะเกม
ช่วยกัน โอ้โหดิบาล่าใจบอล เสียงกล้องนิดนึงก็ต้องขออภัยนะครับห้องมันยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่มันไม่มีของอะไรเลยครับเป็นห้องโล่งๆ
คูตินโญ่ เขาเข้าหากรอบประตูแล้ว เกือบครับ
โอเค สวนกับโรนลโด
เขาเล่นกันเป็นทีมมากครับ
นี่เขาเล่นกันเป็นทีมครับเขาเล่นกันเป็นทีมครับ
บอลกลับไปที่คริสโอกาสทองจริงๆครับอ้าวเขายิงประตูครับเขายิงได้ครับ
ซัดแบบนี้ครับ 2-0 โอ้โหเลวานดอฟสกี้ครับ2-0ครับโอ้โห โอ้โห
สุดยอดมากครับ
โอ้โห
ยิงคนเดียว 2 ประตูครับกำลังท็อปฟอร์มและคู่แข่งก็เอาไม่อยู่ครับ
ยอดเยี่ยมกระเทียมดองเลยครับแบบนี้ ขอบคุณครับ
เป็นประตูที่สวยของเขาครับ
ขอบคุณครับ
นั่นแหละครับ 2-0
2-0 ครับชิวๆครับเกมนี้
อัสปิลิโกเอต้า
อาซูริเวต้าให้กับโรเบโตคาร์ลอสคาร์ลอสเจอกับล็อบเบน ใจเย็นครับใจเย็น
เลวันดอฟสกี้
ไล่บอลบายครับ เปิดมาไม่กลัวครับ
โอ้โหกองหลังดูสกัดบอลแบบสเปะสปะเหลือเกิน
ชิปข้ามไปโรบินสวนกับ
พักครึ่งแล้วนะครับคุณวิศักดิ์ครับ มีบทวิเคราะห์เกมนี้ไหมครับ
พักครึ่งครับ
พักครึ่งแล้วครับ งานผ่านไปครึ่งทางจากทีมที่เราไม่คาดหวังเช่นนั้นนะครับเพราะเขาเล่นดีมาก
เอ้าคุณวีรศักดิ์ยังไม่ได้พูดเลยครับ คุณแจ็คกี้พูดอยู่คนเดียว ครับขอบคุณครับ
เหนือความคาดหมายนะครับแต่ว่าเพิ่งครึ่งทาง
ใช่ครับ
ยังมีอะไรให้สู้กันอีกมากในครึ่งหลังแต่ที่แน่ๆพวกเขาสมควรขึ้นนำเพราะว่าเล่นได้ดีกว่า
ครับผม
เลือกที่จะผ่านบอลดีกว่าครับ เลวินคูซาวา
ไปทางซ้ายฟิลิปเป้ลุยส์มาที่เลวานชิปมาครับแบบนี้
ฟิลิเป้ลุยส์ เป็นโอกาสทองครับ แค่เลือกว่าผ่านบอลให้ถูกต้องเท่านั้นเองนะครับ
จ่ายไม่ดีครับ
เพื่อนร่วมทีมขึ้นมาช่วยครับ เป็นฟุตบอลที่สวยงามเป็นโอกาสที่ดีมากครับนั่นแหละครับยิง
เซฟครับนอยเออร์เหนียวมากครับ
บอลยังอยู่ครับ
สุดยอดครับนอยเออร์ ใจเย็นแบบนี้ต้องค่อยๆต่อไป โรนโดทำชิ่งโรนโดมีความเร็ว
อาเยนล็อบเบน
โด โดบวกหนึ่ง โดบวกหนึ่ง
ว่าเข้าไปปะทะนะครับแต่ว่าก็เสียการ
โดไม่ได้บวกหนึ่งครับ
control บอล โรเบโตคาร์ลอส
โดบวกศูนย์
เอาละครับเพื่อนร่วมทีมมาแล้ว
อันนี้ไม่ได้เติมเงินเลยนะฮะเล่นเรื่อยๆครับเล่น
เลวันดอฟสกี้
อาศัยเอาฮาเฉยๆครับ
อัสปิลิโกเอต้า น่าจะมีอะไรเขาได้โอกาสยิงครับโอ้โหพุ่งเข้าไปเซฟครับสุดยอดครับการประกบตัวนี่สำคัญมากนะครับ
โอ้ ย หน่อยเหนียวจริงๆ โอ
โดยเฉพาะยิ่งในพื้นที่อันตรายพวกเขาต้องป้องกันให้ได้ครับจากลูกเตะมุม
้ เขาเปลี่ยนตัวหรือเปล่าวะเนี่ย เอ้าคืออะไรอ่ะเขาปรับแผนยังไงครับบอกผมด้วยนะครับเพื่อนๆผมไม่รู้จริงๆครับ โอ้มันจะอัดติดไหมเนี่ย10 วิครับเดี๋ยวรอเขาหน่อยแล้วกัน ขอแค่ ไม่เสียประตูก็น่าจะโอแล้วนะโอเคโอเค ใส่ลงมาไม่รู้ครับ
เปลี่ยน3 คนครับ
โอ้โหเปลี่ยน3ตัวเลยกริสมันเลวานดอฟสกี้เตโก้ไวรัติโอ้โหอะไรเปลี่ยนตัดเลยครับ
ประมาทเหลือเกินครับแล้วก็เสียการครองบอลครับ
เคลียร์ทิ้งไปก่อนครับเปิดมาเน้นๆ
นี่เป็นการป้องกันที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ว่าเขาก็เอาตัวรอดได้
<laughs> มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วครับ
เตียโก โกเมส
แล้วก็โกเมสโอ้โหอันนี้ตัวน่าจะเป็นตัวท็อปของเขานะครับเปิด
เอาละครับโอกาสผ่านบอลมาถึงแล้ว
เน้นโมงแล้วครับเน้นโมงเน้นโมงเขาเน้นโมงครับเขาเน้นโมง
คูตินโญ่เขาต้องการลูกยิงครับแต่ว่าบอลยังเล่นต่อครับโอ้โหดูตะกุกตะกักยังไงชอบคนครับจังหวะนี้แต่ก็เคลียร์ไปได้
<laughs> โอ้ลวนดีครับใคร
ผู้ตัดสินให้ได้เตะมุม
จะไม่ลวน โอ้อะไรปรับแผนนี้แล้วครับ โรนลโดมาช่วยมง โรนลโดช่วยมงช่วยมงครับโดช่วยมงได้ยิงสวนเคลียร์ครับเคลียร์
เอาละครับพวกเขาเสียบอล
เคลียร์ทิ้งไปก่อน <laughs> เดี๋ยวรอความผิดพลาดของเขาครับ
จอร์ดี้อัลบา มัตฮุมเมลส์
มาทูเมลส์สวัสดีว่า เดี๋ยวรอเขาพลาดครับรอเขาพลาด
เวรัตติ โรเบโตคาร์ลอส
นี่รอเขาพลาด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 
เลียเนลเมสซี่
ไป ใจเย็นเราเล่นเรื่อยๆนี่
เรอัลมาดริดครับมีโอกาสที่จะลบเสียงวิจารณ์ครับคุณผู้ชมพวกเขากำลังจะชนะในแมตช์นี้ครับ
โอ้สวนกลับครับจังหวะนี้จ่ายเน้นๆโอ้โหน่าจะเลี้ยงไปก่อน น่าเสียดาย <laughs>
ยานิช
จะสวนกลับเขาก็ไม่มีแรงวิ่งครับของเรามัน
เตียโก
ได้เท่านี้
โรเบโตคาร์ลอส
โรเบโตคาร์ลอสให้มาเตะทิ้งไปก่อน <laughs> ร้อนครับร้อน
ตัดบอลได้ดีครับหยุดเกมรุกได้ อ่านได้แย่นะครับก็เลยเสียการครองบอลครับเป็นลูกทุ่ม
ใจเย็นพี่
มาเรโอโกเมส
โอ้โหเขาจะเปิดโมงอีกแล้วครับขวาอยู่ขวาใจเย็นขวาใจเย็น
ครอสเข้ามาใกล้ผู้รักษาประตูเกินไปครับ
นิ่งครับนิ่งๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบอ่ะฮะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เลวันดอฟสกี้
นี่วนนิดนึงใจเย็นเรา
เปาโลดิบาล่า
นำไม่ต้องไปรีบครับไม่ต้องไปรีบนี่
คุณเรศักดิ์ครับลองดูครับนักเตะทีมนี้นี่ต้องการบอลทุกคนเลยครับ
ไม่แปลกใจนะครับ การให้บอลของพวกเขาแม่นมากครับ
โอ้ นี่
ฟิลิปเป้ลุยส์ และตอนนี้เวลาอยู่ข้างเดียวกันกับพวกเขาและก็มีโอกาสตกเป็นข่าวพาดหัวนะครับถ้าชนะในเกมนี้ได้
เอา เอา แข็งครับแข็งครับกุซาว่า
ผมไม่คิดว่าก่อนแข่งจะมีใครวิจารณ์ว่าพวกเขาจะชนะในเกมนี้
<laughs> ใช่ครับ
นี่คือผลการแข่งขันที่พลิกล็อกประจำวัน
โอ้โหหาว่าก็พลิกล็อกจริงครับไม่ว่ากันไม่ว่ากันอยู่แล้วนี่โรนลโดพี่โดผม
เหลืออีก2 นาทีครับในช่วงทดเวลาคริสเตียโนโรนัลโด จังหวะนี้สวยครับ
ไม่ออกมาก็ซัดเลยครับไม่ต้องรอครับพี่โดโอ้โหเกือบ
อุ้ยเขาซัดแล้วครับ
3-0 ครับ
จบแล้วนะครับผู้ตัดสินปานวิดหมดเวลาเป็นครั้งสุดท้าย
จบเกมเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเกมนี้ก็ แม่สามารถ ผ่านชนะเขาไปได้ <laughs> โอเคไม่รู้เท่าไหร่ครับแต่ว่าน้อยผมนี่ 8.1 อะ เป็นอย่างไรกันบ้างเพื่อนๆโอ้โหเลเวลขึ้นหรือยังไม่รู้อะไรคือเลเวลครับ <laughs> ตัวนี้เป็นโปรโมชั่นแมทนะฮะเราก็เลือกเอาแล้วกันนี่ได้ XP ใช่ไหม Experience อีก 1,000 EP ครับ อย่าหลุดนะ อ๋อเป็นอย่างไรกันบ้างครับผมต่อสัญญาครับต่อสัญญาไว้ก่อนมีอยู่ ใช่ไหมมีอยู่แสน EP ต่อสัญญาอยู่ 18,000 ต่อไปเลยครับผม ต่อสัญญาเรียบร้อยแล้ว นี่ไม่ได้เติมตังค์ผมยังทำ quest ไม่เป็นนะก็ โอ้อันนี้ถึงไหนแล้วเนี่ย ไม่รู้ <laughs> เลื่อนขั้นแรง มาถึง3อะไรครับ 3 4โอ้โหขึ้นมาเป็น Professional C63 แล้วครับไม่รู้มันคืออะไรครับ <laughs> มีใครแอดมาเนี่ย เดี๋ยวเพิ่มเพื่อนอ๋อยอมรับครับยอมรับไม่รู้ว่าเขาคือใครครับรับไปก่อนแล้วกัน เจอไหมครับเลเวล42โอ้ <laughs> ผมยังไม่รู้อะไรมากนะยังไงก็มาบอกมาสอนมาแนะนำผมได้นะครับผม โอ้อันนี้คือใครครับเพื่อนใหม่ครับผม มีแต่แบบเก่งๆเลยครับไม่เลเวลเยอะๆกันทั้งนั้นเลยโอเคนะก็เดี๋ยวไว้กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ <laughs> คลิปนี้ขอลาไปก่อนคงแค่นี้แล้วกันนะมันดึกมากแล้วก็ถ้าเน็ตดีกว่านี้เดี๋ยวจะกลับมาคลิปให้เยอะๆเหมือนเดิมนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมกันเสมอมาเลยนะครับทำยังไงวะเนี่ยกลับยังไง <laughs> โอ้ยเดี๋ยวไปดูทีมแล้วก่อน นี่คลับของเราครับ กลับยังไงเนี่ยผมก็ลืมครับอ๋อมันมีลูกศรกลับ นี่เราก็กลับมาเป็นเลโอเนลเมสซี่ <laughs> หมุนตัวทำยังไง หมุนตัวไงปั่นเป็นอย่างเดียวครับนี่โอเค ไปกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ